อ้าวสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราเดินทางกันมาที่ วัดสนามชัยนะครับอยู่ที่อำเภออาจสามารถนะครับจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับก็วันนี้เดินทางนะครับมาครั้งแรกนะครับมาครั้งแรกก็วันนี้เดี๋ยวผมจะใช้วิธีนะครับ บูชานะครับธูปเสี่ยงทายนะครับ บูชาธูปเสี่ยงทายนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับไปดูกันนะครับว่าเลขธูปที่เดินทางมาวันนี้ก็มาไกลนะครับก็หวังว่านะครับผมย้ำนะครับว่าบางคนนะครับบอกว่าเวลาผมไปจุดธูปธูปมันก็มีตัวเลขนะครับผม มันมีตัวเลขทุกตัวแหละครับไม่ว่าอะไรก็จุดมันก็เป็นตัวเลขทั้งนั้นแหละครับธูปเสี่ยงทายมันก็ออกมามันก็เป็นตัวเลขแต่บางจุดมันก็เลขมันไม่ชัดนะครับก็แล้วแต่บุญบารมีนะครับเชื่อในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่เชื่อนะครับคนเรา ความอะไรนะครับที่เขาบอกว่าความศรัทธานะครับศรัทธาเท่านั้นที่จะบังเกิดผลนะครับก็ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศภายในวัดกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเป็นธูปเสี่ยงทายนะครับก็หวังว่า วันนี้นะครับจะได้โชคกลับไปนะครับ ธูปนะครับ เดี๋ยวเอาสัก มีน้อยก็ทำน้อยนะครับตามกำลังศรัทธานะครับตามกำลังศรัทธา ไม่ใช่ว่ามีน้อยแล้วทำมากทำบุญแล้วทำเดือดร้อนอย่าไปทำนะครับทำทำแล้วก็ ทำที่ไม่เดือดร้อนนะครับเอาพูดง่ายๆทำบุญทำทำอย่าทำให้เดือดร้อนของตัวเองนะครับก็ ยี่สิบบาทแล้วกันนะครับวันนี้นะครับไม่ได้บอกใบ้หวยนะครับไม่ได้บอกว่ายี่สิบบาทแล้วซื้อสองศูนย์นะครับผมไม่ได้มาใบ้หวยนะครับ <laughs> อันนี้พามาทำบุญถือว่ามาทำบุญนะครับตัวเลขโอ้สวยซะด้วยนะครับหกสี่นะครับ <laughs> ตรงกับเลขพศเลยนะครับ เบอร์แบงค์นะครับ สองหกสี่นะครับสองหกสี่ นะไม่ได้โกหกนะครับสองหกสี่จริงๆนี่ นะครับ สองหกสี่นะครับสองหกสี่เลขสวยสองหกสี่ <laughs> ไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่านะครับงวดนี้นะครับสองหกสี่ อ่ะสาธุนะครับ ขอให้ลูกหลาน เฮงๆนะครับเฮงๆเอาธูปเดี๋ยวหลับตาจับก่อนหลับจับธูปนะครับจับธูปจับธูปเอา ไม่ต้องมองไม่ต้องมองนะครับแบบนี้จับจับจับเอาตัวไหนก็ตัวนั้น อ่า นี่ ได้แล้วนะครับได้ธูปแล้วได้ธูปแล้วเดี๋ยวเรา ไปไหว้กันนะครับ นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียนเยอะเลยนะครับ โอ้เยอะนะครับ ดูร่องรอยนะครับคนนี้มาตลอดเลยนะครับมาตลอดนะครับมาขอโชคนะครับ กับเจ้าแม่ตะเคียน เดี๋ยวผมจะลองให้ท่านผู้ชมนะครับส่องดูนะครับ ส่อง ส่องดูเจ้าแม่ตะเคียนนะครับส่อง ส่องด้วยกันนะครับดูร่องรอยจากการทาแป้งนะครับคนทา เยอะจริงๆนะครับเยอะมาก โอ้โห คนก็เดินทางมาตลอดนะครับเดินทางมาตลอด โอ้ เอาต้นนี้แล้วกันนะครับต้นนี้แล้วกัน ลองถูดูนะครับสาธุ ถูตรงแดงๆนี่แหละครับ ตัวสีแดงอาจจะขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับ สาธุเจ้าแม่นะครับลูกหลานเดินทางมานะครับก็มาพึ่งพาบุญบารมี ก็หวังว่าเจ้าแม่นะครับจะให้โชคนะครับเอา เหมือนตัวเลขนะครับก็เลยมาส่องปึ๊บ เอา ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับเห็นเป็นตัวไหน เป็นหนึ่งก็ได้นะครับถ้าคนจะไปซื้อนี่ก็เป็นเลขหนึ่ง มองไกลๆก่อน อืมอันนี้ก็ขายเลขห้านะครับนี่ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับเลขห้าหนึ่งห้าก็ได้นะครับนี่ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูธูปเสี่ยงทายนะครับไปจุดธูปเสี่ยงทายกันนะครับ ว่าธูปเสี่ยงทายที่ผม บูชามาจะได้ตัวไหนนะครับ สำหรับตัวเลขตรงนี้ผมเห็นหนึ่งห้านะครับ บางท่านอาจจะเห็นเดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ห้าห้าชัดนะครับสีแดงเลย นี่ แต่มองนี่ห้านี่เห็นแล้วนี่ห้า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 เลขห้าผมเห็นแล้วนี่ ห้านะครับนี่เลขห้านะครับอยู่ที่ปลายผู้ผมนะสีแดงเลยนะครับนี่ ห้า เลขห้านะครับนี่เลขห้า ตรงนี้ก็เหมือนเลขห้านะครับนี่ดูนี่เป้ยนี่เลขห้านี่เลขห้านี่สังเกตดูเลขห้า นี่ก็ห้านะครับ โอ้ ห้า อุ้ยนี่ห้าสอง ตรงนี้เลขสอง ห้าสองห้าสองห้า ตรงนี้ก็เลขห้าอีกนี่ เลขห้าเยอะนะครับเลขห้าเลขสามห้าสองห้าสาม อันนี้เห็นจริงๆนะครับเห็นจริงๆนะครับไม่มีการเมคตัวเลขนะครับเห็นก็บอกว่าเห็นนะครับไม่ใช่ผมแต่ว่าผมพูดมั่วๆนะครับผมเห็นก็คือเห็นนะครับนี่สังเกตสังเกตที่ปลายธูปนะครับนี่ปลายธูปนี่ ก้านธูปนี่ ห้านะครับนี่เลขห้านี่ชัดเลยนี่ห้าสอง ห้าสอง จินตนาการนะครับใช้จินตนาการตรงนี้ก็เหมือนห้าสาม ห้าสองสาม ห้าสามห้าสองสีแดงเลยนะครับขึ้นเลยนะครับ โอ้สาธุนะครับห้าสองห้าสามจุดนี้ ถ้าชอบจุดไหนก็นำจุดนั้นไปซื้อเลยนะครับใครเห็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูเลยนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูธูปเสี่ยงทายนะครับผมจะขอท่านนะครับ ครับสาธุนะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับวันนี้ลูกหลานเดินทางมานะครับก็มาขอโชคนะครับมาพึ่งพาบุญบารมีนะครับ เดี๋ยว ธูปเสี่ยงทายนะครับที่ผม ได้บูชามานะครับได้บูชามา เดี๋ยวเราจะ จุดนะครับจุดแล้วก็ไปปักดูนะครับว่าตัวเลขจะได้เป็นตัวไหนนะครับผมย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับส่วนตัวผมก็ไม่ได้ทราบแล้วนะครับว่าเลขตัวไหนมันออกนะครับถ้าผมรู้ว่าตัวไหนออกผมคงไม่มาถึงนี่นะครับคงไม่ต้องขับรถมาไกลมาถึงนี่นะครับไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถนะครับนั่งบอกท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านเลยนะครับ อันนี้เรามาก็ถือว่ามาทำบุญแล้วก็มา ขอพรนะครับให้ทุกท่านนะครับโชคดีก็แล้วกันนะครับ ขอพรให้แฟนช่องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูธูปเสี่ยงทายนะครับ ว่าจะได้ตัวไหน จุดธูปเสี่ยงทายนะครับธูปเสี่ยงทายบูชานะครับว่าจะได้ตัวไหน หวังว่าจะได้สามตัวกลับไปนะครับ หรือใครเห็น ที่ต้นตะเคียนที่ผมไปส่องนะครับ เห็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับนำไปลุ้นดู จุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ จุดแล้วนะครับ สาธุนะครับขอสามตัวโดนๆปังๆนะครับรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ เอาละครับธูปเสี่ยงทายก็ได้มีการจุดไปแล้วนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัวไหนนะครับตัวแรก ตัวแรกจะเป็นตัวไหนนะครับลุ้นดูนะครับลุ้นดูนะครับ ตัวแรก ชัดหรือเปล่านะครับไม่ชัดนะครับตัวแรกทำไมมัน เอาเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดู เลขสามหรือเปล่านะครับแต่ว่าไม่ชัด เหมือนจะสาม เหมือนเลขสามหรือเปล่า ธูปไม่ชัดนะครับจุดธูปปริศนาอีกแล้ว นะครับได้ธูปปริศนาอีกแล้วนะครับ ตัวแรก ลางๆนะครับนี่ เหมือนจะสามนะครับเหมือนจะสามแต่ไม่ชัดนะครับเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่สองต่อไปนะครับ ตัวที่สองก็ไม่ชัดอีกแล้วนะครับตัวที่สองไม่ชัดอีก ตัวที่สองก็ไม่ชัด อืมจะศูนย์หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวที่สองก็ไม่ชัดดีนะครับไม่ชัดเลยนะครับ ไม่ชัดเลย ดูตัวที่สามนะครับเดี๋ยวเราดูตัวที่สามนะครับตัวที่สองก็ไม่ชัด ตัวที่สาม โอ้เป็นยังไงล่ะพี่น้องเอ้ย ว่างเปล่า ว่างเปล่า ไม่มีอะไรนะครับ ว่างเปล่าเลยตัวเลขไม่มี ไม่มีนะครับว่างเปล่าศูนย์หรือเปล่านะครับไม่มีหรอกครับถ้าอย่างนี้ไม่ไม่ขึ้นนะครับไม่มีแล้ว เอาแล้วแต่ดวงใครดวงมันเด้อพี่น้องเอ๋ย แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ ไม่มีนะครับ ลงไปสุดแล้วน่าจะไม่มีแล้ว ไม่มีนะครับ สรุปว่าตัวเลขไม่มีนะครับ ธูปเสี่ยงทายผมไม่มีตัวเลขนะครับ ศูนย์หรือเปล่านะครับ ศูนย์ศูนย์ ว่างเปล่านะครับ ว่างเปล่า ไม่มีตัวเลขเลยนะครับ มันไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวไปเสี่ยงเซียมซีเอาดีกว่านะครับ เสี่ยงเซียมซี อ้าว ท่านผู้ชม ไหนๆก็ไหนๆนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายตัวเลขก็ไม่ขึ้นนะครับ ไปบูชาธูปมานะครับ ตัวเลขก็ไม่ขึ้น มีวิธีเดียวนะครับ ธูปเสี่ยงทาย อ๋อ ไม่ใช่ดิ เซียมซี <laughs> เอา เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับ ผมย้ำนะว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ทราบหรอกว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ ถ้าใครสนใจมาทำบุญหรือเดินทางมาไหว้เจ้าแม่ตะเคียนก็มาได้นะครับ ที่วัดสนามชัยนะครับ อยู่แถวอาสามารถนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็มาคนไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมี บางก็มา มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆนะครับ พูด พูดถึงคนก็มาเรื่อยๆนะครับ มาเข้ามาเรื่อยๆ แต่ช่วงจังหวะที่ผมเข้ามานี่คนยังไม่มานะครับ ก็เดี๋ยวเอาสามตัวเลยนะครับ สาธุจบแม่ ลุ้นเลยนะครับ ลุ้นเลย เอา สองอันเลยนะครับ พร้อมกันเลย โอ้ จุดทูบไม่ได้ก็เอาแบบนี้ทีนี้แหละครับ สองสี่ สองสี่นะครับ สองสี่ สองสี่นะครับ สองสี่กับสามเก้า สองสี่สามเก้า แค่นี้พอ สองสี่กับสามเก้านะครับ ถ้าใครชอบนะครับ <laughs> จุดธูปเสี่ยงทายไม่ได้นะครับ แต่ว่าใครส่องเห็นที่ ต้นตะเคียน เห็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ ถ้าชอบเลขเสี่ยงเซียมซีของผมก็ลองนำไปลุ้นนะครับ ปกติส่วนตัวผมผมลุ้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมลุ้นอยู่แล้ว ผมไปตรงไหนผมลุ้นอยู่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคน รวยรวยและจะรวยไปด้วยกันนะครับ งวดนี้นะครับ ก็หวังว่าเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ จะให้โชคนะครับ มาครั้งแรกนะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ขอให้ทุกคน รวยรวยรวยนะครับ